มีคนบอกว่าปลาส้มแม่พึ่งอร่อยมากค่ะ
โอ้ดูข้าวผัดดิ
มีคน confirm นะว่าปลาส้มแม่พึ่งอร่อยมากนะครับอร่อยมาก
มีคนบอกว่ารอปลาส้มรอปลาส้มเยอะเลยค่ะ
มาปลาส้ม
ปลาส้มปลาส้มมาแล้วนะคะ
ปลาปลาส้มแบบที่บอกนะว่าไปกู้ตะกร้ามาแล้วแบบสี่กระปุกนะไปเลือก option ข้างในนะคุ้มที่สุดสองร้อยเท่าไหร่นะสองร้อยเก้าสิบบาทครับมันตกกระปุกละเจ็ดสิบกว่าบาทนะ ถ้าแบบกระปุกเดียวอ่ะมันจะแปดสิบเก้าถ้าซื้อสี่กระปุกมันเหลือเจ็ดสิบนิดๆนะ
พี่บุ๋มเก่งอะจริงพี่บุ๋มมันน่ากิน
กระปุกของเขาอะค่ะเพื่อนๆให้ดูนะปลาส้มแม่พึ่งอะกระปุกของเขาจะเป็นซีลแบบนี้นะคือไม่มีกลิ่นออกมาเลยเราพกพาไปไหนก็ได้นะจริงๆอะที่เราแอบไปฝาก
ดีมาก
ใช่เขาซีลค่อนข้างดีอะค่ะแปดสิบเก้าบาทแต่อยากบอกว่าให้ซื้อสี่กระปุกนะคะเพราะกระปุกเดียวไม่พอแน่นอนค่ะมันอร่อย
กระปุกเดียวไม่พอ
อุ้ยน่ากินน้องปุก
อันนี้ง่ายมากวิธีการคือเอาน้ำพริกมีข้าวใช่ไหมเอาข้าวมา กิวกับกระทะกิว
ข้าวอะไรก็มีขาย
แล้วเราก็เอาน้ำพริกใส่เข้าไปแล้วคลุกคลุกคลุกมีหอมก็ใส่มีพริกก็ใส่บีบมะนาวนิดนึงดูดิมันเป็นข้าวผัดน้ำพริกแล้วอ่ะ
น่าอีทมาก
อ่ะลองชิม
ตอนนี้เขาเรียกว่าข้าวผัดเอาง่ายๆว่าเราอ่ะ
ข้าวผัดน้ำพริก
เนี่ย
ไม่อยู่แล้ว
เอาลูกมา
ลูกค้ายื่นลุมแล้ว
ไม่แม่ตักกี่ช้อนเลยถ้าไม่ต้องลีลาแม่
กมแม่
ลองชิมมา
เอาน้องพีชลูกอ่ะพี่พีชปลาสลิด
ได้ทำไมอ่ะใช้ช้อนนี้
เหมือนที่ราคามันจะมีช้อนช้อนกลาง
แม่เอาทัพพีไหม
ช้อนนั้นยังไม่มีใครกิน
ช้อนนี้ไม่มีใครกินแม่กิน
แม่กิน
ทำไมเขาอร่อยจริงแล้วเนี่ย
อร่อยไหม
อันนี้ปลาสลิดแบบที่บอกก็คือปลาสลิดเป็นชิ้นนะอยู่ในน้ำพริกครับ
อร่อยไหม
เป็นคนเป็นเป็นคนเดียวในบ้านที่ชอบ
เพื่อนถามว่าปลาส้มดิบใช่ไหมคะ
ปลาส้มดิบค่ะแต่ว่าเขาบอกว่าทานได้แต่ว่าถ้าแม่จะเอาไปทอดอ่ะแม่ก็ไปทอดได้
ไม่ให้ดูเมื่อกี้ฝีมือพี่บุ๋มปลาส้มไม่เหลือแล้ว
ทอดปลาส้มให้อีกรอบนึง
ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้ว
ถ้าสมมติพี่เปิ้ล
อันนี้อันนี้ขายปลาสลิดอันนี้ก็
คล้ายๆแบบไข่หมดแล้ว
แบบแบบ
มาเดี๋ยวเราจะเตรียมทอดปลาส้มอีกรอบ
แม่มาเขาจะทอดใหม่นะแม่ เอาแม่แม่มา
ไปกัน
พวกนี้มันชอบว่าแม่แต่แม่ก็เลี้ยงมาดีนะ
แต่ก็กิน
แม่ค่ะเก่งรักคุณแม่ที่สุดเลย
เก่งเนี่ยแม่ลากมาจากที่แบบเนาะ
พี่เก่งคะในห้องน้ำห้องครัวมีมีไข่ไหมคะ
วังมโน
ไปเอาไข่กันค่ะทุกคนครับ
ลูกบิว
หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม
แม่ขอร้องเอาไม่กินพริกเดี๋ยวแม่บอก
ที่แม่กินเอาก้างปลาออกทีเคี้ยวให้ก่อน
จ้าเด็กไงเอาก้างปลาออกแล้วเคี้ยวไว้ก่อน
กิน
รักนะ รักกันอยู่สองคน
พี่ดูแลหน่อยแม่ไม่รักแม่รักแต่น้องชาย
รักลูกรักหมดแหละ รักหมดใจ ไอ้บิวทรยศเก่ง
เอ้า ไม่เลย
เผลอไม่ได้เลยยักยอก
ขอบมาก
อ่ะเดี๋ยวพี่ปูให้ดูใกล้ๆนะคะ
ลูกอยากแบ่งข้าวนะลูกนะบิว
นี่ เนี่ย
จะบิวจะดี
คือถ้าเราไม่อยากแบบใส่น้ำมันก็ทำแบบพี่บุ๋มได้เลย ใส่ลงไปใน
กระทะ
อ่า
หรือหม้อหรืออะไรก็ได้ที่มันทำอุณหภูมิได้นะคะ ถ้าเกิดใครไม่อยากกินดิบ แต่บางคนก็กินดิบนึกออกไหมมันแล้วแต่คนชอบ
มันใช่คล้ายแหนมเนอะพี่ว่า
ใช่
นี่ถ้าไม่เป็นก้อนๆอย่างนี้ก็ดีเนาะ
ใช่
อ้าว
เย้มาแล้ว
คนครับที่กดปลาส้มจ่ายเงินให้หน่อยนะ ไปขอเข้ามา สองร้อยเก้าสิบอ่ะ มันต้องจ่ายตังค์นะครับ
มาก
ไม่งั้นเดี๋ยวราคามันจะกลับไปที่ สามร้อยกว่าบาท
ไม่ต้องไปติดไอ้นี่เลยอ่ะ
เดิมนะ
เราไม่ต้องไปกินก้างด้วย อร่อย
เพราะเพราะส่วนใหญ่ปลาส้มมันก้างเยอะ
โอ้แล้วถ้าเรามีกระทะแบบนี้นะ โอ้อยู่ที่ไหนก็ทำได้หมด เลิศ แค่ไฟ วิใครสั่งอะไรอ่ะ นี่ของใคร
ปลาส้มเนาะเห็นทยอยจ่ายกันแล้วกดฮอตเป็นร้อยเลย ราคาที่ขอให้คือราคาดีมากๆนะกระปุกละเจ็ดสิบกว่าบาทเนี่ยครับ
เขาห้ามเคอกระทะตะหลิวนะลูก
ไม่เป็นไรแต่งงานแล้วทำอะไรก็ได้
อุ้ยน่ารักเข้าใจตอบแม่
มาแล้ว นี่ไง
เช่นห้ามร้องเพลงตอนทำอาหาร จะมีแฟนแก่เลยไม่เป็นไรแต่งงานแล้วทำอะไรก็ได้
ทุกทุกคนกดเข้าไปเลือกแบบสี่กระปุกจะคุ้มสุดนะ
อุ้ยตอกไข่ด้วยมือเดียวได้ด้วยอ่ะ
ไม่ธรรมดา
จริง
แม่เขาจะได้รายการเหรอเขาจะได้รายการอาหารเหรอ
เพิ่งลองทำครั้งแรกดันได้ว่ะ
เก่งมากลูกยอดเดี๋ยวแม่ไปเอาหากระดาษมาให้
เก่งมาก เปลือกไข่นี้แยกตรงกันเท่ากัน
ไม่ละแล้วพวกเราอ่ะไม่ไม่ไม่ได้อะไรนะพวกเรารอลุ้นกินอย่างเดียว
ใช่ค่ะกลิ่นหอมมากกว่านี้นี่แหละมันต้องไป
ไหมล่ะ
ก่อนนึง
อ่ะลูกเช็ดมือ
เอาเอาใช้ตะเกียบได้ไหม
ได้อยู่
เออ
พี่บุ๋มเก่งอ่ะ
ที่
ทุกคนภูมิใจในตัวพี่บุ๋ม
เลื่อนคอมเมนต์ให้ก่อน
ไหนอ๋อ
เอาจริง
เบบี้ทีครบแล้วเหรอ ครบยัง
ยังเบบี้ทีคือหนึ่งแสนห้าหมื่นใจนะครับ กับห้าร้อยแชร์นะ ใกล้แล้วอีกนิดเดียวเท่านั้น
ซูดเลยอ่ะพี่บุ๋ม
ถูกต้องแล้วเนาะ
จริงๆรักพี่บุ๋มมากเลยอ่ะ อิ่มแล้ว
ขอรักค่ะ แต่ว่าจะไปค่ะที่แม่เขาจะไม่อยู่กับเราแล้วค่ะ
เฮ้อ
แต่มาเป็นละ
เรียนมาค่ะ
ให้เขาไปเป็นแอร์โฮสเตส เครื่องลงไม่พ้นรันเวย์
อดทนจนกว่าจะ land ค่ะ
ใส่พริกลงไปอีกหน่อยนึง
ใช่ใส่ผสมไปเลย
นี่
เหมือนเจียวอะนะ อันนี้พักไว้ก่อนนะ โอ้โหเขาเรียกอะไรนะ
ไม่โทษนะทำไม
ไข่เจียว
อืม
ทำไมมันทำไมกระทะมันไม่ร้อนเลย
ไม่สู้อ่ะ
จริงๆไฟดับป้าเอาดีๆดิ
ไฟดับไฟดับ
ไม่
ไม่นี่ค่ะ
เอามาเอานี้ออกเลยแม่
ยังขึ้นอยู่ยังขึ้นอยู่
มาใหม่เดี๋ยวแม่บอก
จานนี้แหละจานเดิม
โอ้มันนัวปานนั้นเลย
อันนี้อร่อยเลยแล้วเหมือนอะไรรู้ไหม
อะไร
เหมือนเมี่ยงปลาทู แต่ว่ามันวิเศษมากกว่า นี่คือเมี่ยง
เอาไปเลย
นี่ไง
ใส่ไหนอ่ะ
บีบมะนาวไหม
ให้เพื่อนดู อย่ามันต้องอย่างนี้
เพื่อนๆดูนะ
พริกหน่อยอ่ะแม่
น้ำลายสอกันหมดแล้ว
แล้วก็มีผักนิดนึงนะ
โอ้โหแบบเขาสวยหน่อย
กดหรือยังคะทำขนาดนี้แม่กดหรือยังคะ
เขาเหนียวหน่อย
จริง
ขออนุญาตคอน้ำติก
โอ้โหแม่
กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
เนี่ย เขาสวยหน่อยเขาเหนียวหน่อย
ทุกคนสั่งเลย อร่อยจริง
อร่อยจริงค่ะ ไม่ได้กินก็ยังรู้
เอาแม่คะ
เอาเลยค่ะ
แม่ประเดิมก่อนเลยค่ะ
เอาก่อนพี่โบ
แม่แม่แม่ก่อน
ทุกคนที่กดแล้วจ่ายเงินให้หน่อยนะครับ
เขาแย่งอะไรกันนะเอาก่อนเอาก่อนแต่ก็กินกันทั้งคู่อ่ะ พี่พีท
ทุกทุกคนใคร ใครกดแล้วจ่ายเงินให้หน่อยนะครับ เพราะว่าเห็นกดเยอะคืออย่างนี้ไปขอ flash sale เข้ามาเนาะเมื่อกี้มันสามร้อยสิบห้านี่มันสองร้อยเก้า
กดแล้วค่ะ
ซึ่งมันตกกระปุกละเจ็ดสิบ
ข้างหน้า
สองจุดห้าบาทเท่านั้นเลยนะครับ แล้วปลาส้มเขาอ่ะอย่างที่บอกว่า ของยี่ห้อเนี้ย มีแต่หลายคนพิมพ์มานะ ว่า อร่อยเปรี้ยวสะใจ แล้วเขาใช้ปลานิลธรรมชาตินะครับ ไม่มีก้าง แล้วเอามาหมัก ด้วยกรรมวิธีแบบพื้นบ้าน ของทางอีสานเนาะเราเอามาปรุงได้เราเอามาปรุงแบบนี้ได้ แล้วที่สำคัญสุดคือแพ็กเกจจิ้งเขาอ่ะ ดีมากคือเป็นกระป๋อง ซึ่ง เวลาใส่ตู้เย็นน่ะ มันจะไม่รบกวนสินค้าอื่นก็คือ
ของ
ไม่งั้นอ่ะ มันจะเหม็น อร่อยไหม
แต่จริงๆก็ไม่ต้องเก็บในตู้เย็นก็ได้ถ้าอยากได้เปรี้ยวๆนะคะ ถ้าอยากได้เปรี้ยวมากก็เก็บข้างนอกได้
ข้าวอร่อยนะ
อร่อยค่ะ
ตอนนี้กดกันฮอตร้อยแปดสิบ
เอาง่ายๆนะหลังกล้องยังไม่หยุดกินเลยค่ะทุกคนแล้วทุกคนจะไม่กดได้ยังไง
ไม่ขอเหตุผลที่จะไม่กดหน่อยอันเนี้ย
ใช่ พี่บุ๋มเก่งอ่ะทุกคนตบมือค่ะ
ยอดค่ะเป็นแผ่นเลย
ที่ผมบอกว่า
นี่ดู
หลอกให้ฉันทำแล้ว
พี่จุ๋มโคตรอร่อยอย่าเพิ่งแม่
ชอบแน่
ผมทำแม่ทำลายพี่พีท พี่เห็นแม่ทำไหม
ตอนแรกแม่จะกลับให้
ไม่หนูเพิ่งกลับแล้วแม่เอาตะเกียบมาเสียบจะยกไข่หนู มา
ซื้อแล้วจ่ายเงินแล้วขอบคุณครับ
ขอกินบ้างสิพี่ปู
แม่บอก
มาก
น่ากินอ่ะ
ปกติเธอท
แม่จะเอาตัวเปียกแซ่อะไรน่ะ
ำปกติ
น่าจะต้องติดบ้าน
เห็นป่ะได้พริกเนี้ย
อันนี้คือหนึ่งกระปุกหรือเปล่าคะน้องบุ๋ม
หนึ่งกระปุกค่ะแต่ว่าพร้อมไข่หนึ่งฟอง
เธอลองชิมก่อนแค่นี้
จานจานมานี่จานมาขอยืมจานนั้นเลย
หนุบหนับมากค่ะตอนนี้หลังกล้อง
เฮ้ยครบแล้วเบบี้ขอติดขอติดไว้ก่อนนะ ขอติดไว้ก่อน เดี๋ยวพอจบ อันนี้เดี๋ยว
เปรี้ยวเลยมันรสอ่ะรสอะไรแตน
ให้ เบบี้ทีครบแล้ว เดี๋ยวเอาให้ครับสิบตัว
ไปยืนตรงอื่นเลยอ่ะ
น้ำลายสอดว่ะ
ทุกคนปลาส้มอ่ะปลาส้ม
ชอบแบบ
ฟังฟังแบตไม่เข้า อย่าให้เราเสียชื่อนะไปขอ flash sale มาแล้วใครอยากลองเอาไปชิมกดได้นะครับ